อยากได้มาโดนเร็ว
อีหยังนั่น
อู้อยากได้มาโดนเร็ว
อีหยัง
อู้เป็นยังวะอันนี้อยากได้มาโดนเร็ว
โอ้ยหามเลยอีหยังเหนียว สุดอีหยังสุดอีหยัง
ดูมาดู
ปาด ยังวะ
หมอนข้างปะ
บ่ผ้าห่มมั้งผ้าห่ม
อย่างวะอย่างวะเป็นนุ่มปะ
บ่ผ้าห่มมั้ง
ผ้าห่มมั้งหมอน
ยังวะ
โอ้ย
ปุ้ยสุดเพชรแม่มึง
สุดยอดเลย
อ่ากีตันนี่กีตัน กันที่ไหนนี่
ก็เหลี่ยมพักตัว
เอาดู
ก็เหลี่ยมพักเท่
เนี่ย เป็นได
อย่างนี้อย่างนี้
ซื้อเจ้าของแล้วบ่
อย่างนี้อย่างนี้
ส่งนี่
โอ้ย
ปุ้ยถอดเสียงเลยปุ้ยปุ้ยร้องเลยไม่ไอ้ใส่ควันตัวตั้งใส่มา
โอ้ย
บ่ไอ้ใส่ควัน ปุ้ยถอดส่งเลยปุ้ย มึงถึงแบนยี่ดอก ผู้คุยบอลบอกหลอกอยู่เลย
เอามือค่ะข้าวบีเค็ง
มาไอ้จื้อหมดดิว่าได้กินไรกินไรในย่างนั่น
ขามันใหญ่
เหมือนไหน
เฮ็ดดีๆเด้อ
ใส่ส่งก้อนไปใส่เสียก้อนมึงอย่าเฝ้ากว่านั้นนี่บริยังใส่ของดอก กูบ่ใส่นั่น ดึงขึ้น
ดึงขึ้นอีก
ขาขา
พับหัวขึ้นนั่น
ดึงขึ้นอีกกัน
ฮะ
โอ้พอดี
ใส่อันนั้นใส่กระดูก
มึงยังมาขึ้นสากน้ำกูเด้อขึ้นสากไหม
อะไรเนี่ย
ไว้บ่ได้ขึ้นจากบาทเนาะนี่บอกเดียวได้เว้ย ใส่เข้าไป
วิจิตรเกี่ยวแห้งสิ
โอ้ยยิ้มจนเจ็บกาบเนาะ
โอ้ปีไม่นี่ คือหมดเลย
ต้องเอาไป
ต้องเอาไปดอกปะ
ไป
ครับไปยองไปกรุงเทพนะครับ
รักษาเนี่ยสาธุ
ไอ้ไม่ได้ไปน้ำนะครับ
ไม่ได้ไปน้ำไปผู้เดียว ปล่อยใส่
นี่จะไปไปไปรายการกับพ่อนะครับ ไปทำธุระกรุงเทพครับ ไปวันนี้ครับ ไปวันที่สิบห้าวัน <laughs> ไปวันที่ยี่สิบห้าวันที่สามสิบจังสิมาครับ ไปผู้เดียวครับ แล้วเจ้าของเด้อ เสื้อผ้าน้าแพ้กับอันนี้
ไป เอาแล้ว
ป้าคือไห่วันนี้
เอาท่านไหนอยู่
โอ้ไห่เอ้ยนี่คือน้ำตาซึม
แล้ว
คุณคุณเมื่อน้ำตาซึม
บ่มีครับ
กินเดียวนี่ฮะสิไปอ่านรายการนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่กินหยังก็ดอกกระเดียแท้ไข้ขึ้นไข้ขึ้น โอ้ยผมละงึด
จากแล้วเห็น
กินมักคักมักแน่
เห็นเจ้าจมอยากเนาะข่อยเลยซื้อมาให้กิน
โอ้ยไอ้บ่สิอยากเลยบ่มักปานนั้นเด้ภาษาของมันมันสิไอ้อ้วนสิตายย่านอ้วนสิเด้อไอ้
คือว่าย่านอ้วนเอา
ไปมันแห้งผมเอาให้หลายมันแซ่บ มันเรากินหลายคนอยู่ เป้ากินพี่เบิร์ด
กินฟ้าหัวใจลงไปเจ้า
กินแล้วก็ใจนี่พร้อม
เจ้าต้องใส่ข่อย
บอกบอกมาถามเรื่องนี้ดิเตะการคอเลย ยอง มึงเศร้าเล่นดูมึงอยากงามบ่นี่อยากนอนนี่แม่
นอนแต่ตัวเด็กรู้แห
ไอ้นั่นโดนพุนอยากไร ห่วย โอ้ยมันสูนแล้วเด้อ ซุ่มน้ำเลยซุ่มน้ำ วางไว้ วางวางไว้จ้ะ วางไว้เด้อเรา ก็มาดิครับมาดิ
เอาคือบอกให้หยองเซาเล่น คือบอกให้หยองเซาเล่น มันก็เล่นเอง
ไปของแท้เนาะ
มันดึงกัน
ก็มาดิครับมีเพื่อนมีพี่น้องกันได้ไหม
มันดึงกัน
ถอดให้ยัง ไปยังก็ต้องถอด
ลืมเนี่ย
ไปยังก็ต้องลืม เอาไอ้น้ำได้ถอดถอดไปให้ยัง
อาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำก็ไม่ต้องถอดแต่ยังไม่ถอดเลยอาบน้ำนะ เป็นไงบ้านี่เสียดายบ่ จากบาท
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน โอ้ย ให้จำบัดนี้จำใส่สมอง เอา แล้วมายิ้ม ให้ยังไง
ดีใจ
ขอบคุณครับ ทีหลังสิลืมอีกบ่
บอกเขาถอดแล้ว
เศร้าถอนแล้วท่าน ไปไหนหน้าจอยเลยวะ ยอง โตคือบ่รอซ้ำอ้ายวะ เอาดีดิ โตคือบ่รอซ้ำอ้ายวะ ไอ้รอเถอะดิ ไอ้บ่อยากเว้าซื่อ เบิ่ง
โบหน้าขาวแต่คอแลดังเจ้าแปรบ่มีสัน
หามเลยหมดคำเว้า เอาแค่อย่าง
ไอ้ ไอ้ แต่งหน้าให้แน่ สองทุ่มครึ่งแล้ว
หนาว
เออ
หนาวอ่ะ
แต่งหน้าให้แน่
เองรอด โอ้ย
แต่งหน้าให้แน่มา
อย่างนี้ ง่วงอ่ะนี่
สองทุ่มครึ่งแล้ว
โอ้หาแต่งเองเลยดิว่า
นี่ละ
ว่าแต่งเองรอด
นี่ละนี่ละ
วัววัว
นี่สามพัน
ยัง
คืนคืนข่อยแล้วแม่
คือสิว่าเจ้าของเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ
โอ้ขึ้นดอก จ้างดิล่ะ
จ้างนี่สามพัน
พอแล้วไม่รู้ หายกันวะ
เอา บ่เอาคือเก่า
เออเอาแต่งแล้ว น้อง
อิหยัง
วันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะล็อกดาวน์ดิ
เป็นหยังบัดนี่
เอาผู้สาวว่าสิมาหาไอ้แหม
ล็อกก็ล็อกตัวประตูห้องเขาบ่ได้ล็อกแหม
แก้ว